สวัสดีชาวเกม Toy Wars ทุกคนนะครับ ผมวันนี้ผมก็ไอนะครับ ผมก็จะมาเล่น Toy Wars ในโหมดซอมบี้โหมด ในด่าน Hobby Shop นะครับ แล้วก็มีคนอีกคน ที่เขาจะมาเล่นด้วยก็คือคุณต้นฮะขอเสียงหน่อยครับ
ครับชื่อต้นครับลิปต้นลันครับ
ลาวนะฮะ วิ่งลาว กดเลยครับ เราจะไม่รอใคร
ตามงา
แล้วตบหัวฟาดพื้นเลย
โอเคเริ่มกดเลย
โอ้ย เล่นกันสองคนจะไปเหลืออะไร
อันนี้น่าจะลองก่อนนะ
ต้องลองของซะหน่อย
เดี๋ยวก็น่าจะมีคนเข้ามาละมั้ง
เขียนชื่อห้องอย่างนั้นอะคงไม่มีใครเข้ามาหรอก ชื่อห้องโคตรอุบาทเลย
เออเฮ้อ ไหนนะมีคนเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาสอนบั๊กในด่าน Hobby Shop หลายๆที่
มาผมจะมาสอนวิธีการฟันไอ้คนที่มันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ไม่ต้องเลย
ได้แล้วผมสอนบั๊กเลยในคลิปผมนะฮะ ในมุมกล้องผมจะสอนวิธีการบั๊กแล้วก็การฟันด้วยนะ
ตีไหม
ไอ้เอ้ย
อย่าไปยุ่งกับฉันเจ้าปะบู
ใจเย็น
โสเพณีเอ้ย
เรียบร้อย
ไอโสเพณีปะบู
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ
ทำไรอะทำไร
อยู่ตรงนี้ อ้าวโดนเฉยเลย
ทำไรโสเพณี
โอ๊ย
กระเทยออกแล้ว เฮ้ย ไม่
โอ๊ย ใจเย็นใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชายไหนวะ
ใครน้องมึง โอ้ย
อ้าวหาย ไปไหนแล้ววะ อ้าวโถนึกว่าเป็น
โหแบบหน้าด้านๆเลยนั่นเนี่ย
โอ้ my god อื้อ น็อกเลย
ยาวแย่งยาวเยี่ยงอย่างนะครับ
เจ้าไอ้เจ้าเล็งไม่ได้
ยาวเยี่ยงอย่างปะบูนะครับ
ไม่มีกระสุนนะ
เกงในสีชมพู
ไอใจเย็นนะไอ
โอ๊ยทำไมต้องทำร้ายกันอย่างผมด้วยเนี่ย
อยู่ไหนวะ ไออยู่ไหนอะ
อะไรกินีกูโดนซ้ำอยู่ อ้าว เฮ้ย กูจับซ้ำแม่งเลย กูไปแล้ว ไม่อยากกินติ่มซ้ำ มีรอสอยไก่ เฮ้ย
จะได้ไม่ดูหรือจะดู
เดี๋ยวบอกนะเฮ้ยใจเย็นอย่ามาลุมซ้ำกูดิ
อ้าวไอจะตายก็ไม่บอกได้ไหมค่ะ
ไม่ต้องหรอก ปลาบูยังปลาบูลากคนกินน้ำ ห่างกันจัง ต่อไปผมว่า
นะตอนนี้นะฮะมีทั้งหมด 4คน
ต่อไปพี่ต้นเป็นแน่
ไม่เป็นวะน้อง
ร้องไห้ทำไมวะ
อ่ะ ตอนนี้ก็มี4คนอันดับหนึ่งก็คือผมชาวล็อกครับที่สอง อะไรวะทีทีทำไมวะ ที่สามผมต้นลันนะแล้วก็ที่สี่
ไม่ร้องไห้ทำไม
my neck name
ร้องไห้ทำไมวะที่สี่มึงไม่ใช่หรอดูดีๆ
เฮ้ยไม่ดูของตัวเองมันเป็นที่สามวะ
โอ้ยน่าชมเขื่อน
ไหนกันหมด hello hello
โอ้ร้านขายปืนฉ่ำ พี่ต้นมาตรงบันไดดิ
ไม่ไปอ่ะ
อุ้ยได้แฟลชมินิกัน
เพราะ มันมีคนมาห้าแล้ว
ไม่ต้องกลัวผมมีแฟลชมินิกัน
ใครจะไปโง่ให้ฟันวะ
เห็นแล้วเว้ย
ซอมบี้ใหญ่กว่าพี่อ่ะ
เห็นแล้วเว้ย ผมอยู่กับซอมบี้ตัวเล็ก หีใหญ่เอ้ย
ขอเป็นนะน้องชาย
อย่ามาแช่งกูอย่างนี้สิเดี๋ยวกูตบปลาบูหายเลย ไอ้ขี้มันแหลกอ่ะพี่โต้ช่วยด้วยไอ้โต้ช่วยกูด้วย เมาโคตรลื่นเลย
กูพี่ อู้
อุ้ยกะหรี่ลงไปกะหรี่ลงไป
เกิดจากความโง่เกิดจากความโง่นะฮะเกิดจากความโง่
เอ้ย เมาส์มันในเนี่ยโหเล่นยากว่ะ อัดแล้วแหลกเลย
มีคนที่สมาชิกเนี่ยมาแล้วฮะ DR เนี่ย D ดา DR ดากอน D ดาดาดอน
มิสเตอร์ดากอนไม่ใช่มิสเตอร์
เอมิเตอร์มันต้อง M เว้ย
MR โอ้ยชิต
มาฮะณบัดนี้ผมจะสอนวิธีการบักนะฮะ
My nickname เป็นนะครับ
My nickname
nickname เออใช่ครับ my nickname โทษทีครับมองผิดไม่ได้ทันมอง
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยตัวเองไปบันไดแล้วนะคะ พี่ต้นมาบันไดดิ
ไม่ไป
โอ้โหซอมบี้มาบันได
อ่าอันนี้คือวิธีการขึ้นนะฮะ
ต้องมาเล่นกับกูด้วยเนี่ย
ขึ้นอย่างง่ายดาย
ออกไปซะ
ส่องแป๊บ
เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ ไอ้ชี้ เดี๋ยวเกิน
น้องชายสิน้องชาย
เลยลิตเติ้ลลาวตัว
ทางสมาชิกคนที่6นะฮะดับเบิล
นี่ลิตเติ้ลลาวทำอะไรก็ไม่ได้เลย
ก็ไม่รู้สินะ
พวกเจ้าคงจะรู้กันดีแล้วนะโอ้ยเชี่ย
ไม่โดนอะไรเลยเว้ยว้าว ว้าวแป๊บ
เอ้ยลิตเติ้ลลาวอ้า อย่าลาวคอกมากดิเดี๋ยว
อีนี่ไม่ได้เลย
อย่าเอาเยี่ยงอย่างเด็กๆ
เฟียวเฟียวเฟียวงอเฟียวงอ
สงสัยต้องไปโดรหัสท่านฮาร์ปมาเล่นแล้วฮะ โอ้
ไอ้ทั้งเน่มีละสงสารวะ
ขึ้นหนีซอมบี้ทันอ่ะมันอยู่ข้างๆอ่ะ
น่าสงสารนะไปกี่รอบอ่ะสองรอบ
ไอ้ตก กูตก ตอนอยู่ตรงเก้าอี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปหา เสียงโคตร แต่อีลีเซียก็น่ารักนะถ้าใส่ชุดอะ โอ้โห โอ้โห ไปได้
<laughs> ขึ้นแบบดิจิตอลนะฮะขึ้นแบบดิจิตอล
แบบ
เห็นไหมฮะการขึ้นง่ายนิดเดียว
ยังไงครับสาธิตให้ดูหน่อย
คนที่7
แอป
W E P E Q
E Q ซัง
W Q
ไก่โดนสอยง่ายจังเลย
ใจน้องชายใจเย็น น้องชาย ไม่ต้องยังกันครับทั่วถึง
ก็ถึงพ่อมึงอะเล่นปืนฉีดน้ำหมูนี่ไม่ใช่วันสงกรานต์นะกูตบเลย โอ้โภชนาการที่ดีเลื่อนเหลือ400ครับไปอะ นี่เราต้องทำตน
อ้าวเฮ้ย
วายปะบูตาย
ชี้
ไม่ต้องมาคงมาชี้เลย
ตลอดเลยขึ้นไปขึ้นตลอดเลยโอ้
ไม่ต้องมาชี้เลยตบหาแม่เลย
สมาชิกคนที่8นะฮะอะไรนะเฮต้าแขแชนชานเหรอ
เวทเฟ่กูกดแท็บไม่ได้ เธอรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน
อุ้ย
ใครเป็นอะกดแท็บไม่ได้นี่ต้นลาว
เออไอเดี๋ยวทิ้งรหัส ID Skype เราสองคนมาในนั้นด้วยนะในคลิปด้วยนะ
เออ เฮ้ยขึ้นไม่ติด เนี่ย
ฮัลโหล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 อู้ใครวะ ใครยิงกู
อุ้ย weapon
อ๋อ กำ
power weapon spawn ได้ฟาคอน
จะฟันใครได้ไหมเนี่ย
ปะบูกากมันไม่ได้หรอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจอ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 โอ้ยจอจอจอ
บริการรับปะบูใครสนใจรับปะบูไปเลี้ยงมั่งไหมครับ
จอ อือฮืออือฮือ ขอสักทีอ่ะ
ไอ้ชี้
ขอสักคน
ใครสนใจรับปะบูไปเลี้ยงมั่งไหมครับ
โอ้ยเลือดแทบหมด
เอาปะบูไปเลี้ยงคิดตังค์ครับยินดีคืนเงินด้วย ต้นล่อไว้นะเดี๋ยวผมมา
อื้อไม่ต้องรอแล้วน้องชาย แหลกแล้ว Cat Amazing Sky นะ Cat Amazing Sky ชี้แล้วล่ะ
ว้าย บ๊ายบายชาวโลก เป็นพวกคาซา แพ้เชียวไว้ เออ ฝากลูกเมียเขาด้วย ชิงแล้วนะ
สวัสดีครับผม
ใครมีกาลีน่าบ้างฮะ
เรือสกายครับ
แล้วก็ถามไปครับมีแต่สกายเอาไหม กูขี้เกียจเล่นกาลีน่าแม่งแหลก ไม่แท็บไม่ได้ ปุ่มแถบเสียแน่เลย วันนี้ บาบูครับเริ่มรอบใหม่แล้วครับ
ครับผม
ไม่ใช่เอาแต่เอาสักกระเบือยัดปาก
เขามาอร่อยอ่ะ
โอ้โห เป็นรอบทิศรอบทางเลย
ก็ไม่รู้สินะ มาบุกเบิกด้วยเราเป็นชาวบุกเบิก
เบิร์ด
อุ้ยอุ้ย
บุกเบิกใครวะ
เฮ้ยซอมบี้เดินสวนกันมาได้แก ซอมบี้ไปฟันละ
แหลกอ่ะแหลกจุงเบิร์ด
เฮ้ยเมื่อกี้ซอมบี้เดินสวนมาได้แก
แหลกมากเลยอ่ะ DR Dog โดนละ
อ่ะดากอนคนฟันไหมอ่ะ
อีดา ไม่ต้องมาอวดเลย คิดว่าสวยคิดว่าเก่ง
เรามาจะมาสอนวิธีการขึ้นนะฮะ ก็คือเราต้องกระโดดขึ้นมาแบบนี้
ที่ง่ายๆครับทำหน้าโยหมิ่งแล้วขึ้นไป
วิ่งให้สุดนะครับแล้วก็กระโดดหนึ่งครั้งก็มาริมๆหน่อยให้มันมีมุม แล้วก็กระโดดไปก็จะติดนี้แล้วก็มานี้
มึงไม่ต้องสอนหรอกมันกวนประสาท พี่ต้นคอยคุมข้างบนไว้นะเดี๋ยวผมอยู่แบบดูพวกตรงที่มันต่อตัวแต่คงไม่หรอก
ตัวเดียวเองอ้าว
ชนะ
จบแล้วเหรอ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม
อ่ะ